สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับดวงรายสัปดาห์ เจ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะดวงในสัปดาห์นี้ดาวเกตก็ยังกุมลัคนานะดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังให้คุณให้พรนะครับ พระจันทร์ครับ วันที่เจ็ดพระจันทร์อยู่ภพมรณะนะเป็นมหาจักรด้วยนะพระจันทร์เป็นดาวลาภะนะอยู่ภพมรณะนะ พอแปดเก้าเนี่ยเข้าสู่ภพสุภะนะอยู่ร่วมกับดาวพุธพระอาทิตย์พระราหูนี่ค่อนข้างจะวุ่นวายนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันจะมาขยายความภพนี้นะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสองพระจันทร์เข้าสู่ภพกรรมะการเกี่ยวกับเรื่องกิจการการงานแล้วก็มีดาวศุกร์ นะดาวการเงินอยู่ด้วย ชักจะโอเคขึ้นนะครับ พอวันที่สิบสามมิถุนาพระจันทร์อยู่ภพลาภะแล้วอยู่คู่กับดาวอังคาร นะครับ ดาวเสาร์ อยู่ภพที่ห้า พระมฤตยูอยู่ภพมรณะ เอาละพฤหัสอยู่ภพอรินะ ดวงเป็นยังไงไฮไลท์ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าไฮไลท์ของสัปดาห์นี้จำได้ไหมครับสองอาทิตย์ที่แล้ววันวิสาขบูชา เกิด จันทลุปราคาราหูอมจันทร์ อ่าคืออธิบายไปแล้วเนาะ มาอีกแล้วครับคราวนี้คลาดพระจันทร์ พระราหูพระอาทิตย์เรียกว่าเขาเรียกว่าคลาดจันทร์ดับนะจันทรุปราคาคือ จันทร์เต็มดวงนะ ส่วนพระจันทร์เนี่ยเข้า มาอยู่ร่วมดาวอาทิตย์อยู่ร่วมราหูแบบนี้เขาเรียกว่าคลาดจันทร์ดับ นะคลาดจันทร์เพ็ญก็ว่าแย่แล้วคลาดจันทร์ดับนี่จะขนาดไหนนะครับ ทีนี้ องค์ประกอบเนี่ย มันดันไปคล้องจองกับนิทานชาติเวรนะเป็นนิทานชาติเวรของดวงดาว นะซึ่ง ตรงนี้มีโอกาสนะเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะเล่านิทานชาติเวรให้ฟังแบบสรุปสรุปนะเพื่อที่ท่านจะได้เอาไปประกอบแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรื่องเดียวกันที่จะเกิดกับท่านนะ นะแต่เห็นกับดาวที่มันรวมตัวกันแบบนี้ มันผูกเป็นเรื่องราวได้แบบนี้ครับ เริ่มจากพระจันทร์นะอันนี้คือนิทานนะ พระจันทร์เป็นแม่ค้า ไปยืมเงินพระราหูนะพระราหูนี่ก็พวก เสี่ยนะปล่อยกู้อะไรอย่างเงี้ยนะพระจันทร์ไปยืมเงินไปยืมเงินพระราหูปรากฏว่า พระราหูก็ใจดีไงหน้าใหญ่ใจถึงไงพระราหูน่ะตามนิสัยลักษณะถูกไหมอ่ายืมไปกล้าขอก็กล้าให้ แต่พอกล้าให้แล้ว พระจันทร์เนี่ยนะแม่ค้าเนี่ยพระจันทร์เนี่ยไม่ใช้ไงเพราะว่าเอาไปทำธุรกิจแล้วไม่ประสบผลสำเร็จนะขายของขาดทุนไม่มีเงินไปใช้หนี้ ทำยังไงครับหนีสิครับพระจันทร์ก็เลยหนีเนี่ยเขาถึงได้เรียกว่าพระจันทร์ล่าราหูราหูล่าพระจันทร์เนี่ยเป็นลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นคู่ไล่ล่ากันนะพระจันทร์กับพระราหูนะครับ ไม่ใช่คู่ศัตรูนะไม่ใช่คู่ศัตรูที่เจอกันไม่ได้นะแต่เป็นคู่ที่โอเคเจอกันแล้วเขาเรียกว่า พระราหูกับพระจันทร์เนี่ยเป็นคู่สมพลเวลาเจอกันมักมีธุรกิจมักมีเนี่ยการยืมเงินติดต่ออะไรกันอย่างนี้ไงแต่พอเวลาไม่มีแล้วสิเนี่ยมีปัญหาเลยต้องหนีไล่ล่ากัน นะ พระราหูก็ไล่ล่าพระจันทร์ ที่ผ่านมาเนี่ย พระจันทร์หนีเนี่ยก็ไปเจอดาวพระเสาร์ นะพระเสาร์ก็เป็นพ่อค้า อ่าเป็นพ่อค้าเป็นเจ้าถิ่นอีกที่หนึ่ง ทีนี้ พระเสาร์เนี่ยก็ได้ข่าวรู้แล้วพระจันทร์เนี่ยยืมเงินพระราหูมาอ้าวแล้วมันหนีไปไหนเนี่ยก็แสดงว่าต้องเบี้ยวแน่ๆเลยนะด้วยความเป็นเขาเรียกว่าเป็นดาวเป็นดาวคู่มิตรไงดาวใหญ่เหมือนกันนะรู้เลยเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้เพราะพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวแห่งเจ้าหลักการเจ้าแห่งความถูกต้องเป็นนักเลงอ่ะนะเป็นนักเลงเป็นเจ้าพ่อนะ ก็เลยเฮ้ยอย่างนี้ไม่ถูก ก็เลยตามไปดูพระจันทร์หนีไปทางไหนอ่าพอตามไปก็รู้แล้วพระจันทร์อยู่ไหน พระเสาร์ก็เลยไปบอกพระราหูนะพระราหูก็กำลังไล่ล่าอยู่เดินหาทุกซอกทุกซอยไปเจอพระเสาร์พอดีก็เลยถามว่าอ่ะ เห็นพระจันทร์ไหม ติดหนี้อยู่พระเสาร์ชี้เป้าเลยนะพระเสาร์นี่ไม่ได้ชี้เป้าธรรมดานี่วาง location เลยพระจันทร์อยู่ตรงนี้ตามไปเลยตามไปทวงนี่พอพระราหูไปตามไปเจอพระจันทร์เข้าทีนี้เราจัดหนักเลยอย่างโหดนะ โหดเลยทวงหนี้โหด พระพุทธซึ่งเป็นลุกเทวดาโหแฟนตาซีมากนิทานเรื่องนี้พระพุทธเป็นเทวดา เห็นพระราหูทำร้ายพระจันทร์ ทนไม่ได้นะตัวเองเป็นลุกเทวดาเป็นพระภูมิเจ้าที่มีคุณธรรมอ่ะทนไม่ไหวเลยแปลงร่างเป็นสุนัขไปไล่กัดพระราหู อ่าแปลงร่างเป็นสุนัขไปไล่กัดพระราหูราหูนี่โดนกัดเลือดตกยางออกโอ้โหรู้สึกแบบ ไม่ไม่โอเคเลยพระราหูไม่โอเคพระราหูก็เลยหนีเลยนะหนีแล้วฝากไว้ก่อนแล้วกันนี่เกิดเป็นความแค้นกันเกิดขึ้น นะเลยเกิดคู่ดาว คือพระราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กันถามว่าเสามาเกี่ยวอะไรด้วยไม่ได้อยู่ตรงนี้ถึงนะครับพระเสาอยู่ราศีมังกรธาตุดิน ตรีโกณถึง ตรีโกณถึงพระราหูพระจันทร์พระพุธและที่สำคัญตรีโกณถึงลัคนาท่าน ฉะนั้นเรื่องราวตรงนี้แหละ มันมีโอกาสเกิดแต่บริบท นะกลับมาที่ชีวิตจริงแล้วนะกลับมาที่ชีวิตจริงของชาวลัคนาราศีกัน มันจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นแน่นอน นะ เรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นวันที่แปดวันที่เก้า ซึ่งตรงนี้ท่านต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะครับระมัดระวังสักนิดนึง มันเกิดที่ภพอะไรภพปุตตะ บุตรและบริวาร ภพสุภะผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้ที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ เห็นไหมมีเรื่องราวอะไรมีการขอความช่วยเหลือถูกไหม อาจจะ มีเขาเรียกว่ามีคนฟ้องนะมีพระเสาร์นะพระเสาร์ฟ้องอ้าวอย่างเงี้ยทำให้เกิดเรื่องราวมีปัญหาฉะนั้น เกิดความวุ่นวายแน่นอนในเรื่องของบุตรบริวารใครที่เป็นเจ้านายลูกน้องท่านก็อาจจะนำความมาให้ นะหรือลูกน้องไปทำเรื่องเดือดร้อนอะไรท่านต้องตามไปคอยแก้ไขและต้องไปเคลียร์กับผู้ใหญ่ที่สูงกว่าเราเนี่ย มันมีปัญหาวุ่นวายอย่างนี้ที่ให้ชาวลัคนาราศีกันย์น่ะต้องคอยแก้ไข นะมันมันอาจจะไม่ใช่เรื่องยืมเงินทวงเงินแบบในนิทาน หรือบางคนอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ก็เขาเรียกว่าอันนี้เป็นภาพรวมกว้างๆว่าเหตุการณ์เนี่ยดาวที่มาอยู่รวมกระจุกกระจุกกันแบบเนี้ย มันจะเกิดเหตุการณ์ประมาณนั้นทำนองนั้นใช้คำว่าทำนองนั้นวุ่นวาย หลากหลายผู้คน คนนู้นฟ้องคนนี้คนนี้ฟ้องคนนั้นคนนั้นทะเลาะกับคนนี้ท่านก็ต้องไปเป็นตัวกลางหรือไปเป็นตัวกลางอย่างเดียวไม่มีปัญหา ไปร่วมวงกับเขาด้วยอ่าเป็นประมาณนี้ประเภทว่าตอนแรกจะไปเคลียร์ให้เฉยๆปรากฏ เคลียร์ไปเคลียร์มาตัวเองโดดลงไปเองไงเพราะว่าตัวท่านก็คือดาวพุธไงเห็นไหมสงสารช่วยเหลือก็ไปกัดราหูเขาซะนะนะกลายเป็นว่าโดดลงไปร่วมวงทะเลาะเบาะแว้งเขาด้วยฉะนั้นระมัดระวังสักนิดหนึ่งครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่แปดวันที่เก้าก็จริงแต่ลักษณะนี้มันจะครอบคลุมทั้งสัปดาห์ นะครับเวลาเกิดจุดคลาดเนี่ยที่สำคัญมันคือเกิดคลาดไงคลาดกันดับตรงนี้ ฉะนั้นเหตุการณ์พวกนี้มันจะเกิดขึ้น หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ ก็คิดว่าไวหน่อยเพราะว่า หลังวันที่สิบห้าเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจะย้ายและย้ายมาอยู่ราศีมิถุนแล้วก็จะเบาบางลง อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องไม่ประมาทครับ นะทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องไม่ประมาทสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นไปตามลักษณะการโคจรของดวงดาวดาวกระทบดาวดาวนี้มีนิสัยเป็นยังไงเหตุการณ์นี้เป็นยังไงเอาเรื่องภพเรือนเรื่องการเงินการงานผู้หลักผู้ใหญ่บุตรบริวารมาผสมจึงเกิดเป็นเรื่องราวประมาณนี้ท่านจะต้องไปพิจารณานะเพราะว่าไม่สามารถที่จะไปเจาะจงดวงคนนั้นคนนี้เป็นคนๆไปแบบนี้ได้ก็เป็นภาพรวมของชาวลัคนาราศีกัน ระมัดระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งในองค์กรท่านในครอบครัวท่านบุตรบริวารผู้หลักผู้ใหญ่บางทีลูกหลานไปทะเลาะกับปู่ย่าตายายก็เป็นแบบนี้ก็ได้ลูกน้องไปทะเลาะกับ ผู้บังคับบัญชาที่สูงกว่าเราและเราก็ต้องรับหน้าเสือเคลียร์ทั้งบนเคลียร์ทั้งล่างก็มีโอกาสเป็นลักษณะนี้นะครับยังไงก็ตามก็ ค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆแก้ไข ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นผู้ที่มีความละเอียดรอบคอบ ฉะนั้นก็เลยต้องรับหน้าที่นี้แหละคอยจัดการคอยเคลียร์คอยอะไรให้ต่างๆนานานะครับ พอพ้นวันที่เก้าเข้าสู่วันที่สิบเนี่ยพระจันทร์พ้นแล้วพระจันทร์ไม่เกิดคาดแล้วนางจันทร์หนีพ้นแล้วแม่ แม่ค้าเนี่ยหนีมาแล้วเข้าสู่ภพกรรมะก็โอเคนะอยู่คู่กับดาวศุกร์ดาวการเงินโอเคแล้วเนาะอ่ะถ้าเกิดกรณีใครเนี่ยมันไปตรงกับเรื่องในนิทานเลยเช่นการกู้หนี้ยืมสินแล้วมีการทวงมีอะไรอย่างเงี้ยโอเคมันเกิดเหตุการณ์ในตอนนั้นนะบางคนนะ หนักหนาขนาดอ่ามีมีโนติสมีหมายมาที่บ้านอะไรเงี้ยมันก็ระมัดระวังนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องเผชิญแก้ไขปัญหาไปแต่พอวันที่สิบอ่ะมันก็จะพอเคลียร์กันได้นะครับเนี่ยพระจันทร์ย้ายแล้วนะพอวันที่สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามวัน พอวันที่สิบสามพระจันทร์เข้าสู่ภพลาภะก็โอเคคือในภาพรวมดวงชะตายังดีอยู่ครับไม่ต้องกลัวนะดาวอังคารนะเข้าสู่ภพลาภะเป็นมหัตถการโกลาเลิกเนี่ยอย่างที่บอกอะเรื่องหาเงินหาทองยังดีดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินนี่อยู่ภพที่สิบของดวงชะตาโดดเด่นเรื่องเงินก็ยังโอเคเดี๋ยวเนี่ยพอวันที่สิบมาก็เรียบร้อยนะครับดาวพฤหัสเห็นไหมอยู่ภพอริก็ต้องใช้สติปัญญาแก้ปัญหาในการเอาชนะอุปสรรคอะไรต่างๆนานาได้นะครับอ่ะภาพรวมลัคนาราศีกันระมัดระวังจะต้องคอยเคลียร์เหตุการณ์ในในเรื่องของที่ทำงานในเรื่องของบ้านครอบครัวว่ากันไปนะครับแต่ดวงชะตาของท่านยังดีอยู่โอเคอยู่แต่ณตอนนี้ก็ต้องอย่างที่บอกครับระมัดระวังเรื่อง ใส่หน้ากากล้างมือนะครับเว้นระยะห่างรักษาตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ก็ขอให้ได้ว่าทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับปราศจากโรคร้ายแล้วก็เรื่องวุ่นวายต่างๆถ้าไม่เกิดได้ก็ยิ่งดีนะไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยแต่ถ้าเกิดก็ค่อยๆแก้ปัญหา นะครับค่อยๆคิดค่อยๆอ่าน ผ่านไปได้อยู่แล้วสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆนะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนา มหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ